เยอะ เอาไว้หัวลากของนะ โอ้ โคตรแจ่มเลย แจ่มจริงครับคันนี้ โอ้ 60,000 เองนะครับ ราคา 60,000 กว่า
គ្រឿងនោះ ទីណា
ទីមកវិញហើយ
โอ้
50,000 ละ 55,000 ด้วยนะ 14 ไร่ 55,000
เกียร์นี่เกียร์ โอ้ย เกียร์โตโยต้า เกียร์
เกียร์นู่น หกเกียร์
หกเกียร์ไป
โอ้ ផ្លែតែរែងឯចុះ หกเกียร์ទៅ
วิน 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 วินเดิมติ นะวิน อันนั้นวิน วิน อันนี้เมนน่ะ เมนเกียร์วินน่ะ แกเกียร์หกเกียร์นั่นติ
อันนี้ก็เรา
เต้วินเลย เมนวินน่ะตาม ไม่ใช่วินหรอก แต่หกเกียร์ ก็คือเกียร์วินนะ เกียร์หกเกียร์ เกียร์หกเกียร์
พวงมาลัยพาวเวอร์สิ
พาวเวอร์ในระดับนี้เลยมั้ง พาวเวอร์เลยนี่ โอ้โห
โอ้
ไปเลยเนาะ เออ สิบเออเลย
โอ้
นี่มา 60,000 กว่านี่
หน่วย
อันนี้สี่
ទីវាក៏មិនថ្លៃទេបើនេះ វាល្អណូ ทรงវាណូ
อันนี้มาตนับ
อู้ ปะแนวเกินได้
14
14 แรงเลย
ตัวนี้ประมาณรับไปฮะ อันนี้ก็สามารถจะบ้าไปได้เขาเจี้ยนให้ มา 14 แรงสุดยอด
มาแรงเกิน ไกลติด
ได้ ได้ ได้
គៀបได้ហើយ โอ้
ลาบนี่เบอร์ลาบ ลาบได้โต โอ้ย กันได้เจ๊ ยังลาบใส่เจ๊ เจ๊ โอ้โห กูจะเบอร์ไม่ได้
ใกล้มาเจ้าเจ๊
เพิ่งเห็นนะครับ แถวนี้มีคันเดียวนะ
พาวเวอร์ดอก ไอ้ครั้งรูด ลาบของอยู่แต่ละมุม
นับถือคนออกแบบ
ได้หรือบาน
น้อยโอนอยู่นัวจะเหมือน
ចុះអមមើលទីออกแบบបានទេចំណាប់เลย
คันนี้ก็ คันนี้ก็ มันแจ้ง
โอ้ อาราแต่สนจัดเนาะ ភ្លឺហើយ ចង់គេធ្វើម៉ូតូឯណោះ
ភ្លឺត្រា ភ្លឺត្រា ភ្លឺបើ
គេមិនต้องចាក់កញ្ជេเลย
ចាក់កញ្ជេនេះ អូ ចាក់កញ្ជេได้เกี่ยว
สตาร์ท ต้องสตาร์ทให้เดี๋ยวไปเนี่ย
อันนี้วะ อันนี้พลาพลา
โอ้ บอลนี่
โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ โอ้ สุดยอดเลย
นี่ตาโรยนะ รถ รถเห็นรถนะ
โอ้
ไม่เห็นรถตาโรยนะ
โอ้ มีรถเตะ
เอ้ย ไอ้เห็นรถแต่ว่ารถบ้านตาโรย ไอ้เฮียแต่ไอ้เฮียบอลเนาะ ร้านเฮียบอลโรยสลับคลาย
โดนเรียกรถตะเกียบเลยนี่
ตะเกียบชอบยมมาดู